สวัสดีครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับวันนี้มาชม การให้อาหารแพะ บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ทางแฟนเพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อ
วันละ 3 มื้อครับเช้าเที่ยงเย็น
ให้วันละ3 มื้อ
ใช่ครับแล้วก็ถ้ามีเป็นแพะเล็กก็จะให้มื้อดึกอีกหนึ่งมื้อ
ครับ วันละ3 มื้อช่วงเช้าเวลาเท่าไหร่นะครับหมอนัน
ช่วงเช้าก็9 โมงเช้าครับผม
9 โมงเช้าแล้วก็ให้ช่วง
9โมงเช้า ให้ช่วงบ่ายโมงครับมื้อเที่ยงครับแล้วก็มื้อเย็นก็ช่วงเวลาประมาณสักบ่าย3
บ่ายโมงนะครับ
โมงครึ่ง4 โมงครับ
บ่าย 3:30 4 โมงนี่มันหัววันอยู่ไหม
ก็คือยังหัววันอยู่แต่ก็จะ เขาก็จะหิวอยู่ตลอดเขาจะกินตลอดกินเรื่อยให้มีกินตลอดครับ
อ๋อ ก็คือหลังจากบ่าย 3ไปแล้วเนี่ยบ่าย
ก็จะไม่เปลือง
4 โมงไปแล้วเนี่ยช่วงกลางคืนนี้เขาหิวไหม
ก็จะมีอีกที หิวครับก็หิวก็จะมีฟางแขวนให้คอกละหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยครับฟาง
อ๋อ ก็คือบังคับให้กินประมาณนี้แหละ
ก็คือไม่ได้ว่าก็ให้เขากินให้อิ่มที่สุดพูดง่าย
ครับ แต่3 มื้อมันก็เยอะแล้วนะ
แต่บางคอกถ้าเป็นแม่แพ้คอกใหม่ๆก็สี่ครับกลางคืนอีกหนึ่งมื้อ
อืม อ๋อ
เที่ยงคืนอีกหนึ่งมื้อ
หมายถึงว่าแพะคลอดเนี่ยหลังคลอดเนี่ยเขาจะกินอยู่เรื่อยๆ
เวลาปล่อยรวมเนี่ยครับเที่ยงคืนอีกหนึ่งมื้อ
อืม
แพ้เราสมบูรณ์
ก็จะมีคนเฝ้าเที่ยงคืนอีกหนึ่งมื้อที่ต้องให้
อืม
มันจะไม่ค่อยถ้ากินดีเงี้ย
ก็คือถ้าเราให้ 2 ครั้งเนี่ยมันไม่ไหวหรอกใช่ไหม
ใช่ครับและอีกอย่างคือถ้ากินดี พูดง่ายๆเขาจะไม่ยุ่งกับเราครับกลางคืนเขาจะนอนหลับสบายของเขาเลย
จะเงียบว่างั้นเถอะ
ตี 3เขาจะลุกแค่ให้นมแล้วก็กินแค่นั้นครับอีกหนึ่งช่วง
อ๋อ
ผลผลิตดี
อันนี้หมายถึงแพะหลังคลอดเนี่ยเขาจะมีความต้องการอาหารมากกว่าปกติ
กินอิ่ม
ใช่ครับใช่ครับเพราะเขา
พูดง่าย
ใช่
ต้องสร้างน้ำนมให้
เลี้ยงลูก
ๆ
ลูก
ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะ
แล้วกลับสัตว์ไวด้วยครับพวกนี้
หมายถึงยังไงนะหมอนัน
ก็คือถ้าเราหย่านมปุ๊บเนี่ยบางที ของเราตั้งแต่เลี้ยงลูกยังเลี้ยงลูกอยู่เลยครับหลังคลอดเนี่ย4-5 วันของเรากลับสัตว์แล้ว
เหรอครับ
บางตัวผสมได้แล้วครับใช่ครับ
แสดงแม่สมบูรณ์
นั่นหมายถึงว่าเขาก็ต้องได้รับอาหารที่สมบูรณ์ด้วย
สมบูรณ์ใช่ครับร่างกายเขาสมบูรณ์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็น
ไม่ใช่ว่า ถ้าร่างกายเขาไม่พร้อมเขาก็ไม่เป็นสัตว์หรอก
เขาไม่เป็นสัตว์ให้เราครับ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ของเราเลยสามารถผลิตได้ เฉลี่ยอยู่แล้วก็สอง ปีละสองข้อกหรือ3 ปี
อื ม แพะเนี่ยถ้าเขาไม่สมบูรณ์หรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย
เขาไม่กลับสัตว์ไม่เป็นสัตว์ไม่สมบูรณ์พันธุ์ไม่แสดงการเป็นสัตว์เขาจะไม่
เขาจะไม่เป็นสัตว์เลย อื ม
น้ำนมลดหรือว่าเขาป่วยเขาจะไม่แสดงการเป็นสัตว์ครับพวกเนี้ย
ไม่แสดงเลย
ใช่ครับยกเว้นจากเขามีความสมบูรณ์พันธุ์ของร่างกายความผอมความอ้วนของร่างกายครับ
ก็เหมือนคนทั่วไปเนี่ยนะทั้งนั้นนะก็เหมือนคนเนี่ยนะ
ใช่ครับความผอมอ้วนของร่างกายมันไม่สำคัญเท่ากับการความสมบูรณ์ของ
อืม สมบูรณ์ของร่างกายอืม
ร่างกายใช่ครับผม ถึงบางตัวผอมแต่เขากลับสัตว์เป็นสัตว์ที่พร้อมโดยธรรมชาติโดยไม่มีการกระตุ้นฮอร์โมนใดๆ
อืม คือเขาพร้อมกับสัตว์นี่นั่นหมายความว่าเขาต้องมีสุขภาพที่ดีก่อน
ใช่ครับเพราะเราของเราเนี่ยนอกจากแพะผสมเทียมแล้วเราจะไม่ใช้ฮอร์โมนหรือยากระตุ้นอะไรเลย
นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เกิดช่องว่างตรงนั้นแน่นอน
ใช่ครับผมเราก็จะให้เขาอยู่เป็นแต่แบบธรรมชาติอ้างอิงโดยการให้กินอย่างสมบูรณ์ที่สุดอยู่อย่างมีความสุขที่สุด
ครับโดยปกติแล้วเนี่ย แพะถ้าสมบูรณ์เนี่ยเขาจะกลับเป็นสัตว์เนี่ยเขาจะสัตว์เนี่ย 45วันหรือว่าเร็วกว่านั้นไหม
มาถ้าเร็วกว่านั้นไหมไม่ครับจริงๆแล้วกว่าถ้าเขาคลอดมันเนี่ยกว่าเขาจะกลับร่างกายสมบูรณ์เนี่ยต้อง60วันครับแต่จะยึดอ้างอิงตามหลักวิชาการก็คือ 45 วัน
อืม อืม หมายถึงว่าร่างกายพร้อมความอักเสบของร่างกายปกติอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่ควรได้รับการผสมคือ60วันหลังคลอดเนี่ยครับ
อืม
ของเราก็บางทีก็45วันเป็นแล้วบางทีเป็นรอบสองแต่เรายังไม่ผสมเราจะผสมตอนช่วง3
นั่นหมายความว่า หลังคลอดเขาอาจจะมีสุขภาพที่ดี
ใช่ครับแล้วก็
ปรับตัวได้เร็ว
กับสัตว์ไป90วันเราผสมเลย
อืม
แพะเราเลยผสมตอนหลัง90วันก็ใช้เวลาไม่กี่วัน
ครับ
ใช้เวลาไม่กี่วันแพะก็จะสามารถนี่ครับผสมได้เลยแพะพ่อควบคุมฝูง1
ครับ
ต่อ 15ตัว
หมอนันมองว่าอาหาร TMR เนี่ย แพ้เขาต้องการตลอดเลยไหมหรือว่าเขาเบื่อเขามีอาการเบื่ออะไรมั้งไหม
เบื่อไหมของคือ เขาไม่ถามว่าเบื่อไหมเขาก็ต้องเราก็ต้องเหมือนถ้าเรากินอะไรจำเจครับซ้ำๆซากๆเขาก็ต้องเบื่อบ้าง
อืม
อันนี้ความคิดของผมที่ว่า แต่ของผมแต่แพ้ผมเนี่ยคือบางครั้งเราจะเสริมด้วยหญ้าสดในฟาร์มทางฟาร์มเราก็มีให้มีความหลากหลายคือเปลี่ยนไปใช่ครับผม
ให้มีความหลากหลายอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะให้เขาอย่างนี้ตลอดอืม
แล้วบางครั้งเราก็มี บางวันเราก็จะให้ทั้งเปลือกถั่วมีหลายๆอย่างให้กระตุ้นให้เขามีความสนใจกินมากขึ้น
อืม ให้เป็น มีอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ถ้าตอนเช้ามาคนเก็บอาหารออกบอกว่าปริมาณอาหารเหลือเยอะ แสดงว่าแพะเราเริ่มจะผิดปกติเราก็จะเอาตัวอื่นเข้ามาช่วยให้เขามีการกิน
อืม ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับแต่เราต้องคอยเก็บตัวเลขเก็บผลพวกนี้ตลอดเวลา
อืม อืม
เพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพของเขา
อืมแล้วเราก็มีอาหารหลากหลายหรือว่าเป็นอาหารสดบ้างแจมกันอยู่แล้วอืม
มีอาหารสดแจมก็จะไปตัดให้เขาบ้างหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เป็นหญ้าธรรมชาติหรือว่าเป็นทางฟาร์มของเราก็เอามาสับให้เขากินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับมีบ้าง
อืม อืม อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยเบื่อเพราะบางทีเราใส่สับปะรดใส่ข้าวโพดแต่ถ้าให้หญ้าในเพียงเดียวข้าวโพดอย่างเดียวอันนี้เบื่อแน่เขาจะคุยคุยเลือกเลือกเลือกกินแล้วครับแต่ทางนี้แล้วมันหมดไม่มีเลือกแล้วครับ
อื ม อืม อืมอันนี้เป็นอาหารTMR ที่เราผลิตเองนะครับบ้านไอฟาร์มแพะจะผลิตอาหารเอง
ใช่ครับผลิตเอง
แล้วก็สัดส่วนของโปรตีนนี่ก็จะกำหนดเอง
ใช่ครับผม
แล้วก็เชื่อว่าคุณภาพชีวิตหรือว่าเชื่อว่าอาหารที่เราให้เนี่ยยังไงแพะก็ไม่ขาด
อันนั้นด้วย ไม่ขาดครับไม่ขาดเพราะว่าเราอิงจากการคำนวณของสูตรอาหารแล้วเราก็อิงจาก
อืม
การได้รับคือเราดูร่างกายเขาสภาพร่างกายเขาทุกตัวว่า
อืม
อย่างไขมันเยอะไหมอะไรเงี้ยถ้ามีแพะตัวไหนที่ต้องจากเราไปหรือว่าต้องเสียชีวิตเราก็จะผ่าซากเพื่อดูผล
อืม ตรวจสอบ
ว่าตรวจสอบว่าเขาเป็นอะไร
ย้อนหลังว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับเป็นสาเหตุการตายเขาจะอย่างไรเพราะเรา
อืม
ทางฟาร์มเองไม่มีใครที่บริโภคแพะอยู่แล้วเราจะ
ปัญหานั้นเราเจอไหมครับคุณหมอ
ปัญหานั้นเราเจอไหมเราตรวจสอบไปบางทีก็เป็นแค่เพียงโรคปอดซึ่งน้อยๆครั้งที่เราจะเจอครับเพราะเราไม่ได้ให้ยาเขาบ่อย
อืม ปอดนี่ก็อาจจะเกิดจากการ
ความเพราะอากาศใช่
อับชื้นบ้างนิดหน่อยในช่วงหน้าฝนหรือช่วงอะไรเท่านั้นเอง
ใช่ครับผมแต่ว่า ใช่แต่เราก็จะ
อืม
ด้วยความที่ว่าแพ้เราไม่ค่อยได้ให้ยาเขาที่เขาดื้อยา
อืมนโยบายเราก็คือ
ก็จะน้อยน้อยน้อยตัว ห้ามตายครับเป็นศูนย์ครับ
อืม น
ของเราคือเป็นศูนย์ครับทุกอย่าง
ครับนโยบายเราก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ยาน้อยที่สุด
คือให้เขาอยู่แบบเป็นธรรมชาติของแพะมากที่สุด
อืม
ยาที่ใช้ก็หลักๆที่เขาจะได้รับมากที่สุดคือยาถ่ายพยาธิที่ต้องได้รับเป็นประจำซึ่งมันจำเป็นใช่ครับผมแล้วก็มีบางตัวที่น้ำนมเยอะเกินก็มี
ซึ่งมันจำเป็นตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ก็ต้องให้ยาไดเข้าไปรีดนมแล้วก็
มีอย่างนั้นด้วยเหรอ
มีครับมีให้ยาไดหลายตัวครับของเราหลังจากยานม เพราะ
แต่แพะเราโดยรวมทั้งหมดก็คือสุขภาพทั้
โอ้ แข็งแรงใช่ใช่ครับผมเพราะแพ้ผมก็บางทีก็
งภายนอกและภายในเราดีอยู่แล้ว นะครับ
ที่อยู่กันมาก็บางที6ท้อง7ท้องแล้วก็มีครับ2-3 ปี มีบางครั้งที่เราเคยล่นได้ถึงปีละ2ท้องต่อปี
แล้ว สองท้องเป็นอย่างน้อย
ใช่คือเรารีบสุดแล้วครับคืออันนั้นคือไม่รอไป3
อ๋อ
เดือน2 เดือนคือเราหย่านมเราผสมเลยก็ติดก็ได้ผลออกมาเป็นแฝดเหมือนกัน
2 เดือนครึ่ง
เพราะเจ้านาย
2เดือนครึ่งนี่เขาก็พร้อมที่จะ
ใช่ครับถ้าเขาสมบูรณ์เมื่อไหร่ลูกน้ำหนักเกิน15
พร้อมอยู่แล้ว
12 โลเราก็หย่าแล้ว
นั่นหมายความว่าความจำเป็นในการที่จะดูแลหลังคลอดนี่จำเป็นมากๆ
จำเป็นมากครับมีผลมากต่ออนาคตของเขาด้วย
อนาคตที่จะให้ลูกกับเราด้วย
แต่ท้องต่อไปใช่ครับผม
อนาคตสุขภาพเขาด้วย แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะต้องดูแลเพื่อที่จะหวังเอาลูกกับเขาในลูกชุดต่อๆไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ ชุดต่อไปอยู่แล้วตั้งแต่มันก็เริ่มตั้งแต่การดูแต่แพะสาวขึ้นมาตั้งแต่ถ้าอายุเขาไม่ได้แล้วผสมก่อนเขาก็จะตัวเล็กแกนกรอบแกน ไม่แปลกที่เขาให้ลูกตัวเดียวเพราะเขาไม่มีความสมบูรณ์ในร่างกายของเขาด้วย
ที่หมอนันบอกว่ามันไม่จำเป็นที่เขาจะมีท้องแรกไม่แฝดเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นมันก็มีได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่จำเป็นใช่ครับผมเพราะถ้าตามหลักของเมืองนอกเขาผสมกัน12 เดือนเนี่ยร่างกายเขาโตเต็มที่แล้วก็เหมือนคนเราที่อายุโตเต็มที่ร่างกายสมบูรณ์พันธุ์พอมีลูกขึ้นมา เขาก็เอาไปเลี้ยงแค่ลูกเขา
EP นี้สำหรับทางคุณหมอนันนะครับเราได้ให้สัมภาษณ์เรื่องของการให้อาหารแล้วก็การที่เรา ดูแลเรื่องของสุขภาพแพะโปรตีน ที่ให้สัดส่วนของอาหาร
ครับ
ที่เป็นอาหารTMR นะครับ
ใช่
วันนี้ อยากจะทราบเรื่องเทคนิคที่ทำให้การผสมเทียมที่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้ลูกแฝดเนี่ยคุณหมอนันจะอธิบายยังไงเพิ่มเติมนิดนึง
คือผมบอกว่า แพ้ผม
มันมีโอกาสอยู่แล้วคุณหมอผมถามหน่อย
ผสมหลอดเดียว
ซึ่งมันจะได้แฝดนั้นมันเป็นไปไม่ได้
แฝดแล้วครับ
โอ้แฝดแล้ว หมายถึงยังไงผมไม่เข้าใจอธิบายใหม่ดิ
อัลตราซาวด์ท้องแล้วแฝด
อ๋อทั้งที่หลอดเดียวเนี่ยนะ ทั้งที่โอกาสก็แค่ตัวเดียวสมมติ
มันคือ คำว่าน้ำเชื้อเข้า
มันมีอะไรพิเศษที่ทำให้มัน
ใจคำว่าน้ำเชื้อไหมครับคือการผสมพันธุ์เนี่ยของสัตว์ทุกอย่างนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ในการเกิดลูกแฝดนะครับมันไม่ได้เกิดจากพ่อคนละตัวกัน มันไม่ได้เกิดจากน้ำเชื้อคนละหลอดกัน
มันแค่หลอดเดียวนั่นแหละแต่มันมีโอกาส
มันแค่น้ำเชื้อหลอดเดียวแค่มันโอกาสว่ามันจะหลอดไหนเนี่ยเท่านั้นที่ติดเท่านั้นเองครับ
หลอดไหนที่มีสองตัวสมมติ
คำว่าแฝดเนี่ยเกิดจากว่าไข่ของตัวเมียมันสุกกี่ใบแล้วไปเจอกับอสุจิเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าอสุจิใบเดียวสมมุติใบเดียวก็เป็นได้แค่ลูกตัวเดียว แต่เมื่อสุก2ใบ3ใบก็ออกเป็นลูก2ตัว3ตัว
อันนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ฟองอะไรยังไงเราไม่รู้
ใช่ครับผมเพราะว่าและแต่อสุจิถ้าเราเทสแล้วโอเคแข็งแรงสมมุติ 100% ทีนี้เลยบอกว่ามันอยู่ที่ชั่วโมงผสมครับ
อืม
การนับชั่วโมงผสมหมายถึงว่าเรานับชั่วโมงไปแล้วแล้ว ไข่จะตกตอนไหนมันอยู่ที่เราใช้ฮอร์โมนกับเขาในการเร่งและการนับชั่วโมงคือคุณต้อง
อืม มันมีโอกาสไหมมันก็มี
รับผิดชอบเรื่องเวลาให้ดีมากที่สุดครับผม
อ๋อหมายถึงการเตรียมการฉีดในระยะเวลาที่มันเหมาะเจาะจริงๆเนี่ยมันมีอยู่
แล้ว ใช่ครับแล้วก็ ผสมใช่ครับแล้วก็แม่แพะต้อง สมบูรณ์
สมบูรณ์และพร้อมที่จะรับ
1 เดือนครับก่อนที่ผมจะผสมต้องดูเอาแม่แพะมาเทสก่อน1
อ๋อ
เดือน
การตรวจ การตรวจความพร้อม1 เดือนนี่นั่นหมายความว่าเราต้องเช็คสุขภาพในแต่ละตัวแต่ละวันด้วย
ใช่ก็แต่งกีบทำทุกอย่างให้เขากินอย่างเต็มที่สมบูรณ์
อืม ความต่างของความสมบูรณ์ของแต่ละตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับผมแต่พอเมื่อไหร่เขาสมบูรณ์อ้วนดีอะไรดี
อืม
สัตว์ไข่วงรอบการเป็นสัตว์เขาหรือว่าไข่อะไรเขาเนี่ยครับก็จะตกตามชั่วโมงตามที่เราตั้งเอาไว้
อืม อืม อ๋อ ซึ่งมันเป็นไปได้ว่าชั่วโมงไหนมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกตัวอืม
ใช่ครับผมแต่ถามว่ามันไม่เหมือนกันทุกตัวใช่ครับถ้าในระบบของธรรมชาติ แต่ในระบบของการใช้ฮอร์โมนในการกระตุ้นหรือการเหนี่ยวนำให้เกิดการตกการเป็นสัตว์และการนับชั่วโมงผสมเนี่ย
อืม มันมีไหม
ทุกตัวจะผสมเทียมไล่กันเลยครับเพราะว่าเราสอดซีด้าเราจะใช้ฮอร์โมนซีด้าในการกระตุ้น
อ๋อ
ให้เขาเกิดการเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์เนี่ยโดยจะสอดเข้าไป 7-8 วันแล้วแต่ละโปรแกรมแล้วก็ฉีดฮอร์โมนแล้วก็นับชั่วโมงก็เอาตัวผู้ขึ้น
อ๋อ
test แล้วก็นับชั่วโมงผสมเอา
อืม
ก็จะ1 2 3 4 5ก็จะเรียงเลยครับ10ตัวเรียงเลยผสมทีเดียวครับ
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
มันก็ 60% แล้วแต่ความ
อืมแต่ว่า
หนึ่งต้องมั่นใจตัวเองก่อน
โอกาสที่เราได้เนี่ยมันมีพูดง่าย
พูดง่ายๆคือเมื่อไหร่แม่แพะสมบูรณ์ เพียงแค่น้ำเชื้อหลอดเดียวหรือครึ่งหลอดก็ได้ครับเพราะในน้ำเชื้อหนึ่งหลอดนั้นมีอสุจิเป็น10
ๆอืม
10 ล้านตัว
อ๋อ
เขาสามารถได้แฝดได้เสมอครับ
เสมอเลย
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแม่แพะเท่านั้นแล้วก็ชั่วโมงในการผสม
อืมตรงนี้ด้วยนะครับก็คืออันนี้เป็น
ครับผมส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ถนัดกับ2หลอดผมจะเล่นหลอดเดียว
อันนี้เป็นข้อมูลหมายถึงว่าการผสมทีมนี่เทียมนี่อาจจะใช้สองหลอดก็มีด้วยเหรอครับคุณหมอ
ธรรมดาโดยปกติตามธรรมชาติทั่วไปเขาจะใช้2หลอดครับในการ
อืมเพื่อ
ผสมเทียมเพราะว่าก็
เพื่อว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์เหรอ
จะชั่วโมงที่48กับชั่วโมงที่72ห่างกัน24ชั่วโมงในการผสม
อ๋อ
แต่ของผมเนี่ยด้วยความที่ ผมถนัดแค่หลอดเดียวแล้วก็มั่นใจในตัวทั้งตัวแพะแล้วก็ตัวน้ำเชื้อก็เลย
อืมคือเราดูความพร้อมก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับแต่ผมจะเน้นเรื่องของเวลาสำคัญแล้วก็อย่างคือ
อืม
ในการผสมกลางคืนเหมือนกันผมจะเน้นเวลาอากาศที่เย็นอากาศที่อิงกับความน่าจะเป็นที่เขาจะผสม
อื ม
ได้
ตรงนี้ด้วย
ของผมก็เลยผสม ท้องแรกติด9ครับ 10ตัวติด 9 ติด 9 ตัวครับแล้วก็มาชุดที่2 ผสมมาแตง10ตัวติด8ครับ
อื ม10 ตัวนี่ติดเก้าเลยเนาะ อืม เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะคุณหมอ อื
หลอดเดียว
มหลอดเดียวทุกตัวเลย
เปเด7เปเดติด8ไงครับ10ตัวหลอดเดียวครับผมถนัดเล่นหลอดเดียว
อืม อืม อืมซึ่งตรงนี้มันก็ต้องบอกว่าฝีมือนะจริงๆแล้วอัตราในการติดเนี่ยมันสูงมาก
ใช่ครับมันก็เนี่ยครับตู้นี้ก็ผสมก็ไม่กลับสัตว์ชุดนี้
อืม นะครับ อื
เป็น
ชุดนี้เป็นแม่พันธุ์ที่มีความพร้อม
ชุดนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ผสมเทียมไปแล้วครับ
ผสมเทียมไปแล้วทั้งหมดเลยนี่
ใช่ครับผมก็จะมีทั้งเปเดมาแต่งแล้วก็ล่าสุดที่ผสมไปก็อยู่ในนี้ครับผ่านรอบแล้ว ก็ไม่มีตัวไหนกลับไป
อันนี้เป็นท้องที่เท่าไหร่แล้วครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่จะเป็นท้องที่2ที่3ครับเพราะได้ครับเพราะว่า1ถ้าท้อง2ท้อง3เนี่ยความ
ด้วยนะครับ
เรา อาศัยเราเชื่อว่าเขาเลี้ยงลูกเป็น
เขารู้ว่าจะเลี้ยงลูกยังไงแล้ว
ใช่ครับเพราะแพะสาวส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่ขังลูกไว้กับเขาหรือเราไม่ดูเขาดีๆเขาคลอดลูกปุ๊บเขาไปเลย
เขาเดินหนีเลย
ใช่แล้วเขาก็จะไม่เอาลูกอีกต่อไป
ครับ
แต่วิธีการนี้แก้ได้ครับคือสัญชาตญาณความเป็นแม่เมื่อไหร่เขาเจ็บนมเขาต้องหาเครื่องช่วยรีดนมก็คือลูกเขานั่นเอง
ซึ่ง เขาก็รู้
เขาก็ต้องพอเราเอาลูกเขาไปอยู่กับเขาบ่อยๆเขาก็จะยอมมาเองโดยธรรมชาติของเขาเอง
ครับวันนี้ข้อมูลจากคุณหมอนันนะครับในเรื่องของการ ดูแลจัดการเรื่องอาหารแพะด้วยแล้วก็เรื่องของการทำผสมเทียมด้วยวันนี้ข้อมูลดีๆจากบ้านไอฟาร์มแพะ ช่องทางในการติดต่อบ้านไอฟาร์มแพะครับคุณหมอนัน
ก็ ไปที่เพจเลยนะครับบ้านไอซ์
ติดตามที่เพจก่อนเลยอันดับแรกช่องทางในการติดต่อนะ
ใช่เลยครับแล้วก็ ใช่ครับผมก็จะมีเบอร์โทรขึ้นนะครับแล้วก็เบอร์โทรของฟาร์มครับ <laughs>
ครับ
ทีนี้เรายุ่งแล้วครับ
เบอร์โทรของฟาร์มด้วยแล้วก็
ส่วนก็
ติดต่อที่บ้านไอฟาร์มแพะด้วย
ที่เพจบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเลยครับยิงตรงมาที่บ้านไอซ์ในเพจบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเลยครับ
นะครับรายละเอียดต่างๆครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับคุณหมอนันครับสวัสดีครับคุณหมอนันครับ
ผมยินดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับรายละเอียดต่างๆข้อมูลนะครับการจัดการการบริหารฟาร์มที่ดี มีมาตรฐานนะครับฟาร์มปลอดโรคแล้วก็ทั้ง หลักการในการให้อาหารของแพะด้วยนะครับก็มีสัตวบาลนั้นดูแลนะครับทั้ง3ท่านเป็นอย่างดีแล้วก็มีทีมงานชุดขายด้วยนะครับชุดประชาสัมพันธ์ด้วย ตลอดทั้ง สมาชิกที่สามารถติดต่อทางแฟนเพจนะครับบ้านไอฟาร์มแพะนะครับตำบล อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับ บ้านไอฟาร์มแพะ300ยอดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ช่องกานต์แสงทองมีเดียวันนี้ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลดีๆนะครับพบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับสวัสดีครับ